หลายจังหวัดได้มีการจัดกิจกรรมถวายเทียนพรรษาโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาค่ะโดยได้มีการนำเทียนพรรษาถวายบูชาพระรัตนตรัย นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระชนลยานมุนีเจ้าคณะอำเภอเมืองชลบุรีเป็นประธานสงฆ์นำหัวหน้าส่วนราชการนักเรียนและประชาชนร่วมกิจกรรมถวายเทียนพรรษาโครงการสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาณวัดอุทกเขปศรีมารามตำบลวัดโบสถ์อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีโดยภายในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกล่าวนำแสดงตนเป็นพุทธมามกะศาสนพิธีกรอารัธนาศีลพระสงฆ์ให้ศีลศาสนพิธีกรอารัธนาพระปริวัติพระปริตประธานสงฆ์นำพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์บทถวายพรพระประธานในพิธีจุดเทียนส่องธรรมศาสนพิธีกรอารัธนาธรรมพระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาจากนั้นประธานในพิธีและพุทธศาสนิกชนเวียนเทียนรอบอุโบสถวัดอุทกเขปศรีมารามสำหรับประเพณีถวายเทียนพรรษามีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลชาวพุทธจะยึดถือเป็นประเพณีนำเทียนไปถวายพระภิกษุในเทศกาลเข้าพรรษาเพื่อปรารถนาให้ตนเองเป็นผู้เฉลียวฉลาดมีไหวพริบประดุจแสงสว่างของดวงเทียน
นายวัฒนาเจริญจิตเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นประเพณีตักบาตรดอกไม้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดบางฉลงในตำบลบางฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีพุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรมประเพณีตักบาตรดอกไม้วัดบางฉลงในอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ถือเป็นประเพณีที่ได้ถือปฏิบัติกันมาของผู้ถือศีลและพุทธศาสนิกชน โดยนำดอกไม้มาถวายพระสงฆ์ในวันเข้าพรรษา เพื่อพระสงฆ์ได้นำดอกไม้ไปกระทำพิธีสังฆกรรมในพระอุโบสถ ซึ่งถือปฏิบัติมาเป็นเวลากว่าร้อยปี โดยดอกไม้ที่นำมาตักบาตรได้แก่ดอกบัว ดอกมะลิ ดอกเข็ม ดอกเข้าพรรษา ดอกพุทธรักษา และดอกไม้อื่นๆที่มีอยู่ในท้องถิ่น
นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชาคือวันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกหลังจากตรัสรู้ได้สองเดือนโดยแสดงปฐมเทศนาโปรดพระปัจจวัคคีย์ทั้งห้าได้แก่พระโกณฑัญญะพระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามะพระอัสสชิและที่ป่าอสิปปนะ ตะนฤมคทายวัน เมืองพาราณสี แคว้นมัคทะ จนพระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมและขอบวชเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา จึงถือว่าวันนี้มีพระรัตนตรัยครบองค์สามบริบูรณ์ครั้งแรกในโลก คือมีทั้งพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า ปี
นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ราชการจังหวัดระยองนำพุทธศาสนิกชนทำบุญตักบาตรถวายเทียนพรรษายาสามัญประจำบ้านและผ้าอาบน้ำฝนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดเนินพระตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองโดยพระเทพสิทธิเวทีเจ้าอาวาสวัดเนินพระเจ้าคณะจังหวัดระยองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันเพ็ญเดือนแปดก่อนปุริมพรรษาเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาคือเทศกันแรกชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตรโดยพระปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตะนฤมคทายวันแคว้นเมืองพาราณสีในปีแรกที่ทรงตรัสรู้และเพราะผลของพระธรรมเทศนากันนี้เป็นเหตุให้ท่านพระโกณฑัญญะในจำนวนพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้ธรรมจักษุดวงตาเห็นธรรมคือปัญญารู้เห็นความจริงว่าสิ่งใดก็ตามมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งปวงล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา แล้วขอบรรพชาอุปสมบทต่อพระองค์เป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกพระพุทธศาสนาทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สามคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์